ศาสตร์จะมีโครงกระดูกมนุษย์โบราณ มีทหารญี่ปุ่นขึ้นกระบี่ตอนสงครามโลกนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันในถ้ำครับผม
อ่าเดี๋ยวไปชมในถ้ำนะคะเขานี้เขาชื่อเขาอะไรเอ่ย
เขาขนาบน้ำครับ
เราจะขึ้นไปเดินไปดูเขาข้างในนะคะจะมีสัก
ไปดูถ้ำประถ้ำประวัติศาสตร์
ถ้ำประวัติศาสตร์นะคะถ้ำประวัติศาสตร์
ใช่ครับผม
นี่ก็ถึงถ้ำประวัติศาสตร์อุ้ยบรรยากาศดีมากอ่ะ
ใช่ถ้ำประวัติศาสตร์พานมองนะครับ
นี่นะคะ
เล่นว่าบอกผม
ถึงถ้ำประวัติศาสตร์แล้วนะคะ แล้วพี่เขาจะจอดเรือตรงนี้เดี๋ยวเขาก็จะให้เราไปเที่ยวก่อนแล้วค่อยกลับมานะคะ นี่
ช่วงนี้น้ำน้ำกำลังเต็มนะครับ
มันก็เลยสวยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
นี่อุ้ยมาถูกช่วงด้วยเนาะ
ใช่
อ๋อ นี่นะคะน้ำก็จะเต็มนี่ไปหมดเลยนะคะบรรยากาศดีมากนะคะ
I tried to wear them on a hike.
เขารักษาธรรมชาติได้ดีมากค่ะ ว้าว มีลิงไหมคะ
มีครับแต่ช่วงนี้ฝนตกมันก็เข้าไปอยู่ในป่า
อ๋อ อันนี้อยู่ที่ถ้ำประวัติศาสตร์นะคะใครที่มาทางกระบี่นะคะหรือเขาขนาบน้ำนะคะคือจะต้องมาที่นี่นะคะ
เป็นหูคอจมูกเมื่อด้านนั้นนะครับสวยมาก
เป็นเลยนะ
เป็นหูคอจมูกเหมือนหัวกะโหลกเหมือน
โอ
เหมือนหน้าตาเลยนะฮะเดินไปอีกนิดนึงไปอีกนิดนึงครับไปอีกนิดนึง
้ โอ้ จะมีหู
นั่นน่ะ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 
อ๋อ นี่นะคะก็จะเป็นรูปนะคะเป็นคล้ายๆเป็นรูปหัวคนแล้วก็เป็นรูปตาจมูกปากนะคะนี่นะคะเป็นถ้ำประวัติศาสตร์ของจังหวัดกระบี่นะคะเป็นอันซีนเลยค่ะ นะสวยงามมากๆเลยนะ
หลังจากนี้ก็เป็นถ้ำค้างคาวมีค้างคาวเล็กค้างคาวใหญ่ครับ
อ๋อ มีถ้ำค้างคาวด้านใน
ใช่ครับผม แต่ว่าบรรยากาศข้างในไม่ค่อยดีมันเหม็นมูลนะครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อแล้วด้านในก็จะเป็นถ้ำค้างคาวมีค้างคาวเยอะไหมคะ
มีค้างคาวเยอะไปฟังเสียงได้เลยนะครับผมถ้าเราไม่เข้าข้างในเราไปฟังเสียงข้างหน้าก็ได้ครับผม
อ๋อ อ๋อ
เอาเอาข้างนอกก็พอค่ะถ้า
อืม
โอเค
นี่เดินมานิดเดียวนะครับจะเป็นปากถ้ำค้างคาวนะครับ
อืม
อ่าเราไม่ต้องเข้าข้างในเพราะข้างในมันบรรยากาศไม่ค่อยดีฟังฟังเสียงนะครับ
จ้ะ
ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหม
ที่จิ๊ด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 
จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดใช่ครับมันเป็นค้างคาว
อ๋ออันนี้คือถ้ำค้างคาว
ถ้ำค้างคาวครับค้างคาวเยอะมีค้างคาวเล็กค้างคาวใหญ่ค้างคาวแม่ไก่ก็มีครับผม
อ๋อค้างอ๋อด้านในจะเยอะเลยใช่ไหมคะ
เยอะครับผม
แล้วเขาออกมาตอนไหนคะ
ออกมาตอนประมาณจะค่ำนะครับตอนเย็นๆครับใช่ครับผม
ตอนจะค่ำ ตรงนี้มีอะไรจุดสนใจ
นี่ครับ ปูกล้ามดาบนะครับปูกล้ามดาบ
ปูปูก้ามดาบ เออ
นั่นน่ะถ่ายดูนะครับปูกล้ามดาบ
นั่นนั่นนั่นหนูเห็นไหมคะ
นั่นน่ะ มีหลากสีนะครับมีสีเหลืองสีเหลืองสีขาวกล้ามมันจะอยู่ใหญ่กล้ามมันจะเล็กนะครับ
เห็นไหมลงรูแล้วค่ะลงรูแล้ว ลงรูไปแล้ว
อ่าถ้าเราเดินเขาจะตกใจเขาจะลงรูครับนั่นน่ะอยู่นั่นน่ะ
ได้เบลเลอร์เลยน่ะเขาเตรียมตัวจะลงรูแล้วน่ะเบลเลอร์เลย
ใช่
อ๋
น่ะ
เห็นยัง
อ
มุดลงรูไปครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ
รู้ธรรมชาติสุดยอด แล้วแล้วตรงนี้คือ
นี่นี่เราจะไปถ้ำประวัติศาสตร์เราจะไปดูบันไดโบราณนะครับเมื่อก่อนเขาจะมีบันไดไม้อย่างอย่างเดียวนะครับมันจะมีรูนิดเดียวขึ้นไป
อ๋อเนี่ย
อ่าแต่ว่าตอนนี้เขามาทำใหม่เพราะว่าคนให้ผู้สูงอายุหรือผู้ที่ว่าขึ้นลำบากได้ขึ้นสบายครับเป็นคอนกรีตเมื่อก่อนเขาจะใช้ทางนี้ทางเดียวนะครับตอนทหารญี่ปุ่นพักอยู่ที่เขาขนาบน้ำนะครับ
อ๋อ อ๋อ โอ้ททหารญี่ปุ่นพักอยู่ที่นี่
นี่ ครับผมนี่ มันมันจะมีบันไดแล้วก็มีอุโมงค์แค่นี้อ่ามันจะ
Yes yeah yeah
อ๋อ
มีอุโมงค์แค่นี้ไปดูได้นะครับขึ้นยังขึ้นได้ยังใช้ได้อยู่นะครับในตอนนี้
อ๋อ
ครับ แต่ว่ามันไม่ปลอดภัยถ้าว่าเรานักท่องเที่ยวไม่แข็งแรงหรือว่ารองเท้าไม่ดี
อ่า อืม
ครับผมเราต้องให้มีรองเท้าของมันนะครับขึ้นไปจะเป็นรูแค่นี้นะครับ
โอ้เป็นคือตอนเมื่อก่อนที่ทหารญี่ปุ่นมาอยู่ที่นี่
ใช่ครับผม เพราะว่าเราขึ้นไปเราก็ดึงบันไดขึ้นไปก็จะไม่เห็นบันไดครับจะไม่รู้ว่าคนอยู่ข้างในนะครับ
อ่า อ๋
นี่ครับมันจะมีประวัติศาสตร์มันจะมีโครงกระดูกมนุษย์เนี่ยมามาดูได้นะครับผมเนี่ยนี่นี่อายุของมันนะครับนี่นี่นี่โครงกระดูกมนุษย์โบราณนะครับนี่นี่ดรดักลาสนะครับเอนเดอร์สันคนค้นเจอนะครับนะ
อ โอ้เป็นเป็นเอ่อคน
อ่า มันเป็นคล้ายๆฟอสซิลนะครับมันเป็นโครงกระดูกเนี่ยมันจะเป็นอยู่ในหินเนี่ย
อ่า เป็นคนอเมริกาที่ค้นพบเหรอคะหรือ
คือใช่ครับคนอเมริกานี่ครับดรดักลาสนะครับ
อ๋อ
เนี่ยคนเนี่ยคนนี้
อ๋อด็อกเตอร์เอ่อดักลาสที่มาค้นพบ
ใช่ครับ
โอ
นี่ห้น้าตาของเขาเนี่ยคือคนนี้นะครับเนี่ยมาดูครับผม
คนนี้ไหมคะคนนี้ก็ชื่อดักลาส
อ่านี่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 คนนี้นะครับ
มิสเตอร์ดักลาส
นี่คนนี้
อ้า
อืม
วโอ้เขามาพักที่นี่แล้วเขาก็มาค้นพบเจอที่นี่
ใช่เขามาเจอที่นี่เพราะไอ้นี้มันติดตำบลคลองประสงค์นะครับเนี่ย
อ๋อโครงกระดูกมนุษย์ที่บ้าน
ถ้ำนี้ ใช่นั่นแหละครับผม
ฟอสซิล
แต่ข้างบนนู้นมันเป็นแบบจำลองนะครับเป็นแบบจำลองไปเราขึ้นไปบนถ้ำกัน
อ่า แมนแมนแมนพี่พี่มาไหมโอเคเอาไป
ขึ้นมาครับเดี๋ยวผมลงมาเป็นเพื่อนเดี๋ยวผมไปส่งแล้วลงมาเป็นเพื่อนไปบอกให้เดี๋ยวนั่งคอยนั้นแป๊บนึงครับ
You can make it
Well, where does it go?
Up there.
Well, I know up there, but what's up there?
อันนี้
บรรยากาศดีมากครับดู
อันนี้อันนี้คือกำลังขึ้นมาเขาอะไรนะคะ
ขึ้นถ้ำเขาขนาบน้ำครับขึ้นถ้ำประวัติศาสตร์นะครับ
ขึ้น ขึ้นถ้ำประวัติศาสตร์นะคะตอนนี้นะคะก็จะมาที่เอ่อดูซากมนุษย์โบราณนะคะอายุอายุกี่ปีแล้วคะพี่
อายุหลายพันปีแล้ว
โอ้อายุหลายพันปีมีมีเอ่อนกนกอินทรีอะไรเข้ามาในนี้ไหมคะ
อยู่ข้างบนนะครับอยู่ข้างบน
อ๋อ
อยู่บนยอดไม้นี่มาดูครับมาดูนี่มูลค้างคาวอะไรพวกนี้ครับผม
อืม อ๋ออันนี้คือมูลค้างคาวขี้ค้างคาวเหรอ
ใช่ครับผม
อ๋ออันนี้คือขี้ค้างคาวนะคะอ๋อค้างคาวก็จะมาอยู่ในนี้
มีมีครับแต่ไม่เยอะไม่ไม่เยอะเหมือนถ้ำค้างคาว
อ
ไม่เยอะเหมือนถ้ำที่เราไปดูเมื่อตอนแรก
ืม
นี่จุดจุดชมวิวนะครับจะขึ้นไปแล้วก็จะเห็นหมู่บ้านเห็นในตัวเมืองได้เลยครับ
โอ้โอ โอ้อันนี้คือเป็นจุดชมวิวนะคะเขาก็จะเป็นการปีนปีนไต่เขาขึ้นไปดูจุดชมวิวใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
โอ
แต่ต้องมีรองเท้ารองอะไรของมันน่ะ
้ อ๋อต้องมีรองเท้าเพราะไม่งั้นเดี๋ยวลื่นเนาะ
ใช่ครับผมมันอันตราย
อืม
มีศพนี่กระดูก คล้ายๆกับยักษ์นะครับ นี่เขาค้นเจอเป็นบางชิ้นส่วนนะครับพวกนี้
ว้าว อันนี้เป็นเป็นอะไรนะคะ
เป็นโครงกระดูก
ยักษ์เหรอ
น่าจะเป็นยักษ์เพราะมีเขี้ยวมีอะไรมีงูพันอยู่นะครับ
อ๋อโครงกระดูกยักษ์นะคะ
ใช่เพราะคนเจอเป็นบางชิ้นส่วนเนี่ยนะครับมันจะมีตามป้ายบอกเนี่ยที่เขาค้นเจอ แต่อันนี้เขามาไปติดประต่อให้เป็นรูปเป็นร่าง
อ๋ออันนี้ก็คือจะมีมีฟันของเขา
มีฟันมีเขี้ยวมีโครงกระดูกเนี่ยอ่าพวกนี้นะครับ
อ๋อมีฟันมีเขี้ยวมีโครงกระดูก
ใช่แล้วก็เขาในมุมจำลองนะครับเนี่ย
โอ
หกเมตร้กว่านะครับหกเมตรครึ่งประมาณความสูง
หกเมตรครึ่ง
ใช่ครับผมเป็นคนโบราณนะคนสมัยก่อนนะ
โอ้โหคนสมัยก่อนนี่เขาจะสูงใหญ่ใช่ไหมคะ โอ้และอันนี้คือถ้ำถ้ำอ่าเป็น
ใช่ ธรรมชาติครับอันนี้หินงอกหินย้อยของธรรมชาติ
เป็น อ๋อ เป็นรูปทรงนี่คือธรรมชาติสร้างหมดเลย
ใช่ธรรมชาติสร้างมาครับผม
โอ้โหธรรมชาติสร้าง
ฝนตกเท่าไหร่ในนี้ก็ไม่มีน้ำเห็นดูเห็นไหมฝนตกไม่มีน้ำมันอยู่อย่างนี้ทั้งปีทั้งชาติ
มหัศจรรย์มาก ไม่มี
ไม่มีน้ำลงมาเลยครับผม
โอ
นี่ผม้อายุห้าสิบแล้วไม่เคยมีน้ำอยู่ในถ้ำลูกนี้ไม่เคยน้ำท่วมในถ้ำลูกนี้ที
อ๋อ
ครับผม นี่นะครับมันจะเป็นหินงอกหินย้อยความสวยของธรรมชาติแต่ตอนนี้อากาศไม่ค่อยเปิดถ้าอากาศเปิดเราจะเห็นแสงเป็นสีพุงสีฟ้าสีรุ้งอะไรพวกนี้นะครับ
อ๋อถ้าฟ้าเปิดนี่จะเห็นสีรุ้งด้านใน
ใช่ครับฟ้าเปิดครับใช่ใช่
ว้าวและอันนี้คือเป็นธรรมชาติ
นี่ธรรมชาติหมดครับธรรมชาติหมดไม่ได้ก่อสร้างไม่ได้อะไร
แล้วแล้วเขามาขึ้นพอเออเนี้ยมีคนมาวางหรือว่ามาอยู่อย่างนี้เลย
มันอยู่อย่างนี้นะครับ
มาอยู่อย่างนี้เลย
อยู่อย่างนี้นะครับผม
และถ้ำก็คือมาเป็นรูปทรงอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
รูปตรงนี้นะครับแต่นี้มันบันไดนี้มามามาทำใหม่นะครับเพราะให้คนได้เดินสบายนะครับ
อ๋อ
อ่า
บันไดนี้คือทำทำอย่างทำแต่บันไดแต่อย่างอื่นก็คือโอ้
ใช่ ใช่ แต่อย่างอื่นธรรมชาติหมดนะครับอย่างอื่นธรรมชาติหมด
โอ้ อันนี้คือเสียงของค้างคาวปะ
เสียงนกนกนก นกซาวาโลหรือว่านกนางแอ่นนะครับ
อ๋อนกซาวโลหรือนกนางแอ่น คือที่นี่ก็คือว่ามีมีนกนางแอ่นมาทำมีมีคนมาเก็บรังนกที่นี่ปะ
ก็ไม่มันจะเป็นนกนางแอ่นทะเลนะครับ
นกนางแอ่นทะเล
อ่าหรือภาษาภาคใต้ก็เรียกว่านกนางแอ่นขี้ควาย มันทำรังด้วยโคลนนะครับไม่ได้ทำรังด้วยน้ำลาย
อ๋อ
ครับคนละแอ่นกันนะครับแต่ตัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้มันทำรังด้วยโคลน
โอ้โหกินไม่ได้
แต่ถ้านะอ่ากินไม่ได้ครับผม
อ๋อมันจะมีมันจะมีนกนางแอ่นที่ชื่อเดียวกันแต่ว่าเป็นคนละประเภท
ใช่ ใช่ครับผม
แต่เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันครับ เหมือนกัน
โอ้
แต่นู้มันจะหากินแบบ เฉี่ยวแมงอะไรมันจะกินบนบนท้องฟ้าไอ้นี้มันกินแบบกินแมงกินอะไรนะครับ
อ๋อ ถ้าเป็นนกนางแอ่นที่เรากินรังนกเขาจะไม่กินไม่กินตามพื้นตามอะไร
ใช่ ใช่ใช่ครับผม
แต่ถ้าเป็นนกนางแอ่นเนี่ยเขาจะกินตามพื้น
ใช่กินแมงกินอะไรพวกนี้แหละครับผม
อ๋อ อันนั้นเขาจะกินสะอาด
ใช่ใช่ถ้าเอานกนางแอ่นที่เขากินรังเขาจะกินสะอาด
อ๋อ
มันขึ้นไปได้นะครับนี่นี่ขึ้นไปได้นะครับ
โอ้ อันนี้คือถ้าใครมาที่นี่นะคะ มาติดต่อหาพี่สนได้เลยนะคะ เขาก็จะเป็นนักเดินทางให้เรานะคะสำรวจพื้นที่นะคะ แล้วก็เล่าประวัติศาสตร์ที่เราจะได้รู้อย่างแท้จริงนะคะ
นู่นถ้าเราตอนนี้ถ้าถ้าฟ้าเปิดมันจะมีตัวตัวหนังสือตอกไว้เลยนะครับมันจะมีสัญลักษณ์ตอกหนังสือไว้นะข้างบนนะครับน่าเห็นยังครับผมนั่นน่ะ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 แต่ฟ้าไม่ค่อยเปิดดูไม่ค่อยเห็นนั่นน่ะเห็นยังครับผม
อ๋อ
นั่นน่ะที่ที่มีกล่องนิดนึงอ่ะนั่นน่ะอ่า
จ้ะจ้ะ
ไปไปไปประวัติศาสตร์นะครับคนนี้ก็ไปตอกน่ะน่ะน่ะ
เป็นประวัติ อ๋อ คนที่ไปต่อคือคือเป็นต้นตำรับเลย
อ่า ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับผมน่ะน่ะน่ะมันจะมีป้ายมีตัวหนังสือเขียนอยู่นะครับ
อ่า อืม
อ่านั่นน่ะ
มันก็จะเป็นอ่าภาษา
ใช่ครับผม
ภาษาประวัติศาสตร์
ใช่ครับ
อ๋อ
มันจะเป็นประวัติศาสตร์มัน ขึ้นไปได้นะครับถ้าว่ารองรองเท้าดีๆขึ้นไปได้เลยขึ้นไปข้างบนืได้นะครับ
อ มก็ก็จะมีเวลาที่วัยรุ่นมานักท่องเที่ยว
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อ ก็จะมาปีนกัน
ขึ้นนะขึ้นด้านนู้นที่ผมบอกเมื่อกี้
อ่า
ขึ้นไปเดินไป
Feel like the grandpa monkey.
ขึ้นข้างบนได้
โอ้
<laughs> He's coming slow down the.
โอ้เย็นเย็นมาก
สวยครับบรรยากาศดีครับผม
Well, I'm normal.
Yeah, I don't know. I can see a lot of
Fifty percent, fifty percent,
you know.
fifty percent.
Maybe I will fucking get
ว้าว
ถ่ายรูปได้นะครับสวยนะครับ
That's where I always, I continue to see myself at the fifty percent top.
สุดยอด
I don't want to.